สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีค่ะฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าเฮาไปเริ่มเบิ่งอาจารย์ท่านแรกของเดือนมีนาเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้าไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้า อันนี้แนวทางคนบอกว่าดาวบนฟ้าชุดสามตัวดาวบนฟ้าเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้มาดาวบนฟ้าเพิ่นให้มาเนาะพี่น้อง เก้าห้าเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าชุดสามตัวเพิ่นออกตรงๆเลยเนาะเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดว่าซั่นพี่น้องขอโทษขออภัยเปิดหัวมาจวดจาดเว้าผิดเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้ามี สี่แปดเก้า สี่แปดสอง สี่แปดหนึ่ง สี่เก้าเก้า สี่เก้าสอง สี่เก้าหนึ่ง ห้าแปดเก้า ห้าแปดสอง ห้าแปดหนึ่ง ห้าเก้าเก้า ห้าเก้าสอง และห้าเก้าหนึ่งพี่น้องจ้าสามตัวบนตรงของแอดดาวบนฟ้าเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ดับสิบหน่วยบนว่าสั่นของหนุ่มขอนแก่นดับงวดที่แล้วดับสองผ่านเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดนี้ดับห้า สิบหน่วยบนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า กับผู้ใดมักเลขดับของหนุ่มขอนแก่นก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าอันนี้ทางนี้เด่นบนมาตัวว่าสั่นจ้างวดที่แล้ว แปดเก้าศูนย์มาตัวว่าสั่นมาเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้าออก เก้าเจ็ดเนาะจ้างวดนี้ศูนย์หนึ่งสองมาตัวว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามผลงานเด่นกับดับของหนุ่มขอนแก่นก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ดาวบนฟ้าคือกันจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าสิบข้างล่างหันเฮามึงหันเฮาเบิ่งข้างเทิงบัดนี้เฮามาเบิ่งข้างล่างเนาะจ้างวดที่แล้วสิบล่างเข้าหาเนาะจ้าพี่น้องออกห้าเจ็ดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าหนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ มาตัวใดตัวหนึ่งหลักสิบล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้ เป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าผู้ใดรอย่าโมออกศึกจ้าย่าโมออกศึกงวดที่แล้วให้เจ็ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะออกห้าเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเอามาจับกับแอดไปแอดไปให้เจ็ดหาคือกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะจับไปกันเนาะมาเบิ่งจ้างวดนี้ เพิ่นให้มาอีหยังเนาะจ้าสรุปล่างชุดล่างย่าโมออกศึกศูนย์สามหกเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งล่างของย่าโมออกศึกก็สันจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานย่าโมออกศึกแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้าจากเป็นอย่างพี่น้องเลยตื่นขึ้นมาเสียงแหบฝนตกเบิดขึ้นจ้าพี่น้องเมื่อคืนต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นเลขดับอาจารย์ธเนศวสันจ้าเพิ่นว่า หนึ่งมีนาวสันอาจารย์ธเนศเพิ่นว่าเด่น สองศูนย์หนึ่งดับ ดับล่างเด้อพี่น้องดับล่างสองกับหกงวดนี้ยายไพศรีดับล่างสามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามคือเก่างวดที่แล้วยายไพศรีก็ดับล่างสามเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้ก็ดับล่างสามคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของอาจารย์แปะประมาณนี้ว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าหลักสิบว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นหลักสิบว่าซั่นงวดที่แล้วก็เข้าเก้าเนาะจ้าพี่น้องออกเก้าเจ็ดงวดนี้ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์สองสี่ห้าหกว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าอาจารย์แปะประมาณนี้ว่าซั่นหลักสิบข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางของอาจารย์แปะประมาณนี้อยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าหลักสิบข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าผมสั่งต้องมางวดที่แล้วผมสั่งต้องมาเพิ่นหลุดเนาะจ้าพี่น้องจ้ามาตามต่อ ตามต่อเป็นงวดนี้งวดแรกคันหลุดยายไพศรีก็สิบ่บ่เอามา มาเทียบเนาะจ้าพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าเนาะผมสั่งต้องมาว่าสั่นหนึ่งมีนา เจ็ดหนึ่งหกสี่มาตัวใดตัวหนึ่งหรือว่ามาคู่ไม่บนก็ล่างว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางผมสั่งต้องมาว่าสั่นเนาะจ้าผู้ใดติดตามผลงานผมสั่งต้องมาของแอดกุ้งอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่า ตามต่อสิบบนชนว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้า งวดที่แล้วให้ แปดเก้าศูนย์เข้าเก้าเนาะจ้าหลักสิบงวดนี้สามสี่แปดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของเพิ่นกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าหวยชุมแพว่าสั่นบนชนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วบนชน เพิ่นให้เนาะจ้ะงวดที่แล้วบนชนว่าซั่นก็น่าจะให้เขาเพิ่นปิดไว้เนาะจ้ะพี่น้องก็งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะยายไพศรีมาเบิ่งให้เบิ่งบนชนเก้าว่าซั่นจ้ะพี่น้องงวดนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นอีกชนบนอีกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง งวดที่แล้วชนบนหางวดนี้ชนบนกะหาคือเก่าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของหวยชุมแพว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าร้อยบนคงที่ของรัชนกมีโชคว่าซั่นงวดที่แล้วหลักร้อยบนรัชนกให้หาว่าซั่นจ้าพี่น้องออกห้าเก้าเจ็ดเนาะจ้าเนาะงวดนี้ก็ให้หาคือเก่าจ้าพี่น้องผู้ใดมักแนวทางหลักร้อยแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าจากแนวทางหลักร้อยของรัชนกมีโชคว่าซั่นเนาะจ้าค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะนกนำโชคว่าซั่นจ้ะนกนำโชคงวดที่แล้วยายไปสิก็ลงให้เบิ่งเนาะจ้ะนกนำโชคเข้าห้าเจ็ดเนาะจ้ะพี่น้องห้าเจ็ดและให้เจ็ดเก้าออกเก้าเจ็ดข้างเทิงเนาะจ้ะตามต่อจ้ะหนึ่งมีนานกนำโชคให้มาว่าซั่นจ้ะพี่น้องเว้าไทยพร้อมเจ็ดสอง แปดสอง ห้าแปด ห้า ห้าแปด สองห้า สองเก้าว่าซั่นจ้ะสามตัวเพิ่นก็ สองห้าแปดและเก้าเจ็ดสองมาจากแนวทางนกนำโชคผู้ใดติดตามแนวทางนกนำโชคอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้ะหลักร้อยข้างเทิงว่าซั่นจ้ะหนึ่งมีนาว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะหลักร้อยข้างเทิงงวดนี้ เด่นมากที่สุดก็คือสี่ว่าซั่นจ้ะผู้ใดมักหลักร้อยสูตรนี้อยู่ก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหลักร้อยคือกันจ้าพี่น้องจ้าหลักร้อยอันนี้น่าจะเป็นแนวทางของแอดฟ้าใหม่เนาะจ้าพี่น้องหรือว่ากุ้ยสอกกาวเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าหลักร้อยหนึ่งมีนาว่าซั่นจ้าแปดศูนย์สองว่าซั่นผู้ใดตอนนี้เพิ่นก็สิลงส่วนมากก็สิเป็นเลขวิ่งเนาะจ้าพี่น้องก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางไว้ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะใหม่ๆน่าจะเป็นเลขวิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ก็สมุดบันทึกจ้าแนวทางของสมุดสมุดบันทึกเนาะจ้าเด่นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มางวดที่แล้วให้ห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเขาหาเก้าเนาะจ้าเนาะห้าเก้าเจ็ดว่าซั่นงวดนี้ให้สามมาสามมาว่าซั่นเพิ่นก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าจากแนวทางสมุดบันทึกว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าเลขตารางว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าสี่คู่มาเข้ามาสามงวดแล้วเนาะจะพัดยายไปสีลงตั้งแต่สามศูนย์เนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วเขาเก้าเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้าเลขตารางสี่คู่ว่าซั่นเก้าสาม ศูนย์สาม เก้าสี่และศูนย์สี่ผู้ใดติดตามผลงานเลขตารางชุดนี้แคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้าเนาะท้ายคลิปนี้ยายไปซีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขคู่สุขคนเนาะจ้าคันยายไปซีอ่านตัวเลขผิดยายไปซีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไปซีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า